แม่ แม่
ไหม
ช่วงเนี้ยแบบ <coughs> ไม่ค่อยสบายเป็นไข้อ่ะ อยากทานอะไรแบบเปรี้ยวๆจี๊ดนะแม่ แต่มีแค่เนี้ยข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะ
มีแค่นี้แก
เอ้า
จะกินก็ไม่เคยลงทุนเลยเนาะ
เปรี้ยวๆจี๊ดๆนะแม่เป็น <coughs> ช่วงนี้เป็นหวัด
เออเดี๋ยวจัดให้ ให้แซ่บๆเออ
แซ่บๆเลยนะ ไม่เอาข่าตะไคร้ใส่น้ำปลาน้ำตาลมาไม่เอานะไม่เอาเลยนะไม่กินเลยนะ
ซื้อมาแค่นี้ก็ได้กินแค่นี้เนี่ยได้เลยเดี๋ยวแม่จัดให้เรามาเริ่มทำกันเลยทุบตะไคร้ ซอยข่า หอมแดง ใบมะกรูดฉีก หอมผักชีหั่น มะเขือเทศ ทุบพริก ใส่น้ำ ใส่ข่าหอมตะไคร้ ผงนัว มะเขือเทศ หมูเด้ง พริกเผา น้ำปลา พริกแก้ว เผ็ด
ไม่เป็นไร
พริกขั่ว นมข้นจืด ใบมะกรูด หอมผักชี น้ำมะนาว
เอ้ยแม่
เสร็จแล้ว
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 เอา เออแลกกัน
ข้าข้าไม่กิน
ค่าตอบแทนเอา
ข้าไม่กินข้ากลัวติดคอ
โอ้ยแกไปกลืนเม็ดมันทำไมเรา
อ้าวก็มันอดไม่ได้ไง
เออข้ากลัวติดคอ ซิมน้ำก่อน โล่ง อืม
เป็นไง
สุดยอด
จี๊ดจ๊าดสะใจไหม
จี๊ดเลย อืม อย่าลืมไปกินกระท้อนนะ
ไม่เอาหรอกค่ะไม่กลัวค่ะกลัวติดคอตาย